หมั่นเจริญอานาปานสติ เพื่อให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคต และเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุด เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารวัฏอันจะพึงได้ นั่นก็คือสุดยอดแล้ว และเราผู้กำลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขา ก็ถือว่าเราเป็นรัตนะห้า เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก คือผู้ที่ประกาศคำตถาคต และเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วย เราก็เป็นรัตนะห้า เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่น ไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้ เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้น เราทำงานทางโลกไปก็เท่านั้น เกษียณแล้วจบแล้วก็